สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการมั่นใจไทยสไตล์ก็มาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับในสัปดาห์นี้ผมต้องขอเรียนท่านผู้ชมว่าผมอยากที่จะนำเอาพระบรมราโชวาทที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงสอนแล้วก็ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าจะมีประโยชน์อย่างยิ่งทั้งท่านผู้ชมที่เป็นผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งเป็นเด็ก เป็นผู้สูงอายุหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับผมคิดว่าพระบรมราโชวาทเนี่ยได้มีผู้นำถ้อยคำต่างๆมาย่อสั้นๆนะครับแล้วก็มีอยู่สามสิบหกข้อด้วยกันผมขออนุญาตอัญเชิญพระบรมราโชวาทถือเป็นคำสอนของพ่อแห่งแผ่นดินที่จะนำมาเผยแพร่ให้กับท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับก่อนที่จะนำมาคุยกับท่านผู้ชมในวันนี้เนี่ยผมไปบรรยายที่ไหนก็แล้วแต่ผมก็ลองหยิบยก พระบรมราโชวาท ทุกองค์ที่นำมาเนี่ยนะครับลองพูดคุยกับท่านผู้ชมหรือว่าแม้กระทั่งท่านผู้ที่มาฟังผมในตอนเป็นวิทยากรเนี่ยนะครับได้ได้ฟังหลายท่านทีเดียววิ่งเข้ามาหาแล้วก็มาขอไปถ่ายเอกสารบ้าง แล้วก็บอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อนบ้างผมก็เลยมานั่งนึกในใจว่าเอ๊ะรายการมั่นใจไทยสไตล์เนี่ยเรามีสิ่งดีๆขนาดนี้แล้วเราทำไมไม่นำมาเผยแพร่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมคิดว่าคนไทยทุกคนคงไม่มีใครปฏิเสธเมื่อเรานึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งใดเราก็นึกในพระมหากรุณาธิคุณแล้วก็พระบารมีของพระองค์ที่ทรงครองราชย์เป็นเวลาหกสิบกว่าปีทรงทำงานอย่างหนัก ผมเข้าใจว่าคงไม่มีกระทรวงใดในประเทศไทยที่ไม่ไม่มีโครงการในพระราชดำรินะครับทรงห่วงใยอาณาประชาราษฎร์แล้วก็ทรงห่วงใยในงานที่ทรงทำมาโดยตลอดพระชนชีพแล้วก็ตลอดเวลาที่จะครองราชย์ต่อไปในอนาคต เราในฐานะที่เป็นคนไทยเป็นลูกนะครับผมคิดว่าคำสอนของพ่อนั้นออกมาด้วยความรักด้วยความปรารถนาดีด้วยความเสียสละด้วยความจริงใจและก็ด้วยความที่พระองค์ท่านคงอยากจะเห็นประชาชนคนไทยทุกคนมีความสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอยู่ร่วมกันในสังคมความรักสมัครสมานสามัคคีนี้คงเป็นสิ่งที่จะทำให้พระองค์ชื่นใจถ้าเผื่อใครก็ตามมีความรู้สึกว่าใส่เสื้อเหลืองแล้วก็ถวายความจงรักภักดีรักในหลวง ที่พูดพูดกันเนี่ยนะครับก็อย่าเพียงแต่พูด เอ่อเราต้อง แสดงความจงรักภักดีด้วยการประพฤติปฏิบัตินะครับลองมาดูสิครับว่าพระบรมราโชวาทที่พระองค์ได้ สอนไว้นั้นสามสิบหกข้อที่ผมจะหยิบยกให้ท่านผู้ชมได้ฟังนั้นจะมีอะไรบ้างนะครับ ผมขออนุญาตใส่แว่นนิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับ พระบรมราโชวาทองค์แรกที่ผมอยากจะ กล่าวก็คือพระองค์สอนว่า ขอให้ขอบคุณข้าวทุกเม็ดน้ำทุกหยดและอาหารทุกจานอย่างจริงใจนะครับ คืออยากจะเรียนว่า ข้าวทุกเม็ดเนี่ยกว่าจะมาเป็นข้าวได้หลายท่านอาจจะเป็นคนมีฐานะนึกอยากจะหยิบ จานข้าวมาทานเมื่อไหร่ก็ได้เคยเห็นโฆษณาไหมครับว่าข้าวที่จะบินไปนอกแล้วนะครับก็ขณะนี้เนี่ยก็จะมีหลายคนทีเดียวบอกว่าเอ๊ะเราเนี่ยได้ทานข้าว ชาวไร่ชาวนาต้องทำนาแล้วก็ กว่าจะได้ข้าวมาสักเม็ดหนึ่งเนี่ยหรือถังหนึ่งหรือเกวียนหนึ่งเนี่ยชาวนาต้องใช้ความพยายามแล้วก็ต้องลงทุนลงแรงมากทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยพระองค์ก็สอนว่าจริงๆแล้วเราควรที่จะต้องขอบคุณข้าวทุกเม็ดในที่นี้ก็หมายถึงแม่โพสพด้วยหมายถึงชาวไร่ชาวนาเกษตรกรสันหลังของชาติกระดูกสันหลังของชาติที่เราพูดกันเนี่ยนะครับว่าท่านต้อง ทำมาทำนาเป็นเวลานานทีเดียวกว่าจะได้ข้าวมาเพราะฉะนั้นการกินทิ้งกินขว้างการที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไปทานอาหารตามโรงแรมนะครับแล้วก็มีบุฟเฟ่ก็ตักกันเต็มที่เลยเสร็จแล้วก็เหลือทิ้งอย่างนี้ก็ขอให้รู้จักขอบคุณเกษตรกรขอบคุณชาวไร่ชาวนาที่อุตส่าห์ทำไร่ทำนามาด้วยก็ทรงสอนนะครับว่าให้ ขอบคุณ อาหารแล้วก็ข้าวทุกเม็ดรวมทั้งน้ำทุกหยดด้วยเราอยู่ในประเทศที่อุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว เราก็เลยอาจจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเผื่อเราไปอยู่ในประเทศที่กันดารโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้งในเรื่องของน้ำเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าน้ำเนี่ยมันมีค่าแล้วก็สำคัญมากผมอยากจะเรียนท่านผู้ชมนะครับตอนผมอายุสักยี่สิบต้นๆผมมีโอกาสได้เดินทางไปประเทศฝรั่งเศส แล้วก็ ไปนั่งทานข้าวผมเห็นเขาสั่งน้ำขวดหนึ่งนะครับ ผมก็รู้สึกแหมหมั่นไส้คนฝรั่งเศสเหลือเกินแหมทำไมน้ำแค่นี้จะต้องมาขายกันด้วยแต่ผมก็ไม่เคยนึกนะครับว่า เมืองไทยเราก็จะต้องมาขายน้ำกันแล้วในปัจจุบันนี้ และขณะนี้ผมก็เลยคิดต่อไปอีกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยในต่างประเทศเขาเริ่มขายอากาศกันแล้ว แล้วเราก็นึกว่าไม่มีถ้าลงไปแถวสยามพารากอนเถอะครับตรงสถานีรถไฟฟ้าสยามนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีห้องเล็กๆให้คนเข้าไปใช้บริการไปสูดโอโซนครั้งหนึ่งหลายร้อยบาทนะครับเพราะว่าอากาศมันอาจจะร้อนสำหรับชาวต่างประเทศหรือว่าคนที่ไม่ค่อยสบายนะครับก็เข้าไปสูดโอโซนครั้งหนึ่งหลายร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมก็รู้สึกว่าขณะนี้ทั้งอาหารทั้งอากาศทรัพยากรธรรมชาติขณะนี้เกิดการแย่งชิงกันแล้วพระองค์ก็สอนให้เรารู้จักขอบคุณแล้วก็เคารพในอาชีพของเกษตรกรซึ่งเป็นกระดูกสันหลังแล้วก็คนที่ทำให้พวกเราได้มีกินมีใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของข้าวนะครับ พระบรมราโชวาทต่อมาพูด พระองค์สอนว่าอย่าสวดมนต์เพื่อขอสิ่งใดนอกจากปัญญาและความกล้าหาญ ตรงนี้เนี่ยผมเองเมื่อก่อนก็ไม่เคยคิดพอได้อ่านพระบรมราโชวาทผมก็นั่งนึกในใจว่าเออจริงนะสังเกตดูพวกเราเวลาไหว้พระเนี่ยโอ้โห ลงทุนแบบค้ากำไรเกินควรมากเลย เอาอะไรไปไหว้นิดเดียวขอเยอะแยะหมดขอให้เป็นเจ้าคนนายคนขอให้ประสบความสำเร็จขอให้ทำมาค้าขึ้นขอให้ถูกลอตเตอรี่ขอให้ร่ำรวยขอเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ พระองค์ก็สอนว่าไม่ต้องไปขอสิ่งใดหรอกนอกจากขอปัญญาคือคนเราเนี่ยจะมีปัญญาได้มันต้องมีสติก่อนพอมีสติแล้วมันเกิดปัญญาพอเกิดปัญญาปุ๊บมันก็สามารถทำอะไรต่ออะไรได้นะครับสร้างสรรค์งานได้สร้างสรรค์ชีวิตที่ดีได้ และที่สำคัญที่สุดคือคนบางคนมีปัญญาแล้วแต่อาจจะไม่กล้าหาญที่จะทำนะครับใจไม่ถึงกลัวนู่นกลัวนี่หวาดระแวงไปหมดแม้กระทั่งเป็นคนเก่งเป็นคนมีปัญญาแต่ว่าไม่กล้าหาญที่จะทำอันนี้พระองค์ก็สอนว่าเราต้องมีปัญญาขอให้มีปัญญาแล้วก็ต้องกล้าหาญที่จะกระทำในสิ่งที่ถูกที่ควรด้วยนะครับ ถูกทั้งกฎหมายถูกทั้งศีลธรรมนะครับคือสิ่งที่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำนะครับ พระบรมราโชวาทต่อมา สอนว่าเพื่อนใหม่คือของขวัญที่ให้กับตัวเองส่วนเพื่อนเก่าคืออัญมณีที่นับวันจะเพิ่มค่า หลายท่านคงมีเพื่อนนะครับเพื่อนเก่าเนี่ยอยู่ๆจะมาทำเป็นเพื่อนใหม่ก็คงไม่ได้นะครับผมเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยเพื่อนเยอะครับที่เป็นนักเรียนเก่าด้วยกันขณะนี้เนี่ยก็อายุเพิ่มขึ้นมาแล้ว ห้าสิบกว่าปีแล้วเพื่อนเก่าๆเราก็ยังนึกถึงบรรยากาศตอนเป็นเพื่อนตอนอยู่มัธยมสมัยก่อนเขาเรียกมศหนึ่งอายุสิบสาม สิบสอง สิบสามขวบทุกวันนี้ก็เจริญก้าวหน้าเติบโตหลายคนก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในชีวิตครอบครัวนะครับก็เป็นเพื่อนเพื่อนเก่าที่ ทำยังไงก็เป็นเพื่อนใหม่ไม่ได้เพราะเป็นเพื่อนเก่านะครับเป็นเพื่อนกันมานานนมแล้วเราก็รู้จักกันตั้งแต่ครั้งที่ยังไม่มีผลประโยชน์ยังไม่มีอะไรที่จะต้องมาคือเป็นความบริสุทธิ์ใจมีความจริงใจของความเป็นเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นพระองค์ก็สอนว่าเราต้องรักษาเพื่อนเก่าเพราะเหตุว่าเพื่อนเก่านั้น คืออัญมณีที่นับวันจะเพิ่มค่าส่วนเพื่อนใหม่ถ้าเราได้เพื่อนใหม่เราได้มิตรใหม่เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามันก็เป็นของขวัญนะครับคนเราเนี่ย เเขาบอกว่าอะไรนะนกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อนก็จะลำบากเพราะฉะนั้นเพื่อนเป็นสิ่งที่เราจะต้อง รักษาไว้แล้วก็เรียนรู้ในการที่จะครองใจหรือว่ารักษาความเป็นเพื่อนหรือมิตรภาพของความเป็นเพื่อน ให้ได้นะครับก็จะเป็นของขวัญถ้าทุกวันตื่นขึ้นมาเราไปไหนมาไหนเราไปทำงานเราได้เพื่อนใหม่มิตรใหม่อย่างผมเนี่ยผมรู้สึกดีใจคือชีวิตผมทุกวันนี้ ผมว่าเกือบจะเป็นพระเข้าไปทุกวันแล้ว คือตื่นขึ้นมาหกโมงออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมงพอเจ็ดโมงกว่าๆก็จะมีรถจากกระทรวงนั้นกรมนี้มารับไปบรรยายที่นู่นที่นี่จริงๆผมคงไม่มีโอกาสได้ไปรู้จักในรายละเอียดของพรรคพวกหรือคนที่มาฟังผมบรรยายหรอกแต่ผมก็เข้าใจว่าหลายคนทีเดียวเข้ามาเป็นเพื่อนเป็นมิตรแล้วก็ยังติดต่อกันจนทุกวันนี้สิ่งที่ผมได้อันนึงเวลาออกไปบรรยายก็คือผมได้คนรู้จักได้มิตรได้เพื่อนแล้วหลายๆท่านก็ก็ดีนะครับมีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็เป็นประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเขารู้ว่าเรา ไม่ได้มีเจตนาที่จะไป ละลาบละล้วงในเรื่องส่วนตัวของเขาหรือว่าเข้าไปเพื่อแสวงหาประโยชน์เราทำอะไรเพื่อเพื่อสังคมส่วนรวมเนี่ยเขาก็จะยิ่งให้ความร่วมมือเป็นอันดีตอนนี้ผมเป็นกรรมการอยู่กรรมการอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยเวลาขอความร่วมมือจากพรรคพวกเพื่อนฝูงเพื่อประโยชน์ของการสังคมสงเคราะห์นี้ก็จะได้รับความร่วมมืออย่างดีซึ่งก็ต้องขอขอบคุณมาในที่นี้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเพื่อนเป็นมิตรนะครับ ประการต่อมาท่านสอนว่าให้อ่านหนังสือธรรม